เราจะต้องเป็นมนุษย์ไฮโลหนึ่งวันนะ งั้นนะคุณพี่ขอเบาเสียงก่อน คนได้ยินพี่ไหมเนี่ย อ่ะทุกคน พี่ขอไปดูนี่ก่อน คุยเป็นในโยชานาโยหยุดไม่ได้เลยเมื่อกี้เหมือนจะหยุดไม่ได้เลย เฮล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  เฮล เฮลเฮลเฮล เฮล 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 ทุกคนพี่โดนกินน่ะ คือพี่โดนกินน่ะทุกคน ไอเบคอนตัวนั้นน่ะพี่ต้องหลบหนีก่อน นะคะทุกคนทุกคนดูดิทุกคนดูดิ ทุกคนพี่เจอสัตว์ขยะแล้ว เฮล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  เฮล เฮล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  เฮลเฮลเฮล เฮลเฮล เฮล เฮลทุกคน คนพี่ต้องมากินไม้ก่อน ขอกินไม้ก่อนนะทุกคนทุกคนที่กินต้นไม้ได้แล้ว คนนะเด็กทุกคน โอ้ทุกคนพี่ต้องกินบ้านไม่ได้นะ ดูสิ ตัวยังไม่ใหญ่เท่าบ้านเลยดูดิกินบ้านไม่ได้ คนทุกคน ทุกคนพี่ตัวนั้นเป็นได้เลย โอ้ยมัมมัมมัมกินมากตัวนั้นมันมา พี่โดนกินอีกแล้วทุกคน โอ้โหทุกคนดูดิ ไอเบคอนมันขยันกินคน มันขยันกินสาวนะ ไอเบคอน เหม็นมันเหม็น เบคอนตัวแก ยังเหลือความหวังไม่พอเพราะว่าแก เพิ่งมากินฉัน ทุกคนพี่ว่าพี่ออกดีกว่า พี่ทุกคนดูสิพี่จะไปเล่นเกมอื่นแล้วนะทุกคน ทุกคน พี่จะไปเล่นเกมอื่นนะเอ้ยไม่ใช่ทุกคนพี่จะไปเล่น แบบอื่น แม่ หลับสนิทยัง
ยัง
เมื่อกี้จะเพิ่งหลับสนิทดี
ค่ะหนูเรียกแม่ได้เลย
อะไร ทุกคนพี่เลือกแบบไหนคอมเมนต์มา หรือว่าให้เลือกแบบเนี้ย
แล้วจากใช้สีเขียวสาดไปก่อน
พี่ไม่เห็นทุกคนนะพี่เล่นถ่ายคลิปอยู่ มาทุกคน
เฮ้ย ตลกไหม มีตลกด้วยไหม
ทุกคนพี่บอกว่าพี่จะเล่นรถไฟ
ไม่ตลกอ่ะ ไม่ตลกอ่ะ
ไปกันเลยเบคอน
ตลกไหม
ได้แล้วไอ้เบคอน เบคอนบ้าไอ้เบคอน เบคอนอย่านะที่หลังอ่ะ โอเคไหมเบคอนฉันไม่ชอบนะ
กำลังอินเรื่องบุก
เบคอนนั้นขออยู่นิ่งๆก่อนฉันขอเต้นก่อนนะ หาท่าเต้นไม่เจอทุกคน หาท่าเต้นไม่เจอ หาท่าเต้นไม่เจอ แบบนี้มันเต้นไม่ได้เหรอ ฮะ แบบนี้มันเต้นไม่ได้เหรอเมื่อกี้พี่ขยี้ตา คนเมื่อกี้พี่ขยี้ตาเฉยๆนะตอนที่พี่หยุดอะ พี่ขอขยี้ตาก่อน โอเคเสร็จแล้วทุกคน รถถัง
เออเล็กด้วย
ว้าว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 
มัน
ยิงกันไม่ได้สักอันเลย
อะไรอร่อยแฮมสเตอร์มันยับหมดแล้ว กระโดดเก่งแฮมสเตอร์ มัน
ทุกคนพี่ต้องไปสู่แห่งความสวรรค์ให้ได้เลยนะ
จับแบบนี้ไม่ได้
เนี่ยจับแบบเขาเนี่ย
เนี่ย มันมอง
นี่จับเขาจับแบบนั้น
เดี๋ยวตกรถ
จริงอ่ะ
โอ้โหว่าไงว่าแล้วคลิปนี้พี่อาจจะไม่ค่อยพูดก็ได้นะ คะทุกคนนะ เพราะว่าคลิปนี้พี่อาจจะไม่ค่อยพูด
ปลอมหมดเลย จริง แย่งด้วย
ตัวหนึ่งปลอม
ไม่ปลอม ไม่ปลอม ไหม มันงงไง ขนไอ้อ้วนอย่างเงี้ย ตัวเล็กอะ พี่บอกแล้ว
เบาความเร็ว
กินทุกอย่าง
ทุกคน คลิปนี้พี่อาจจะไม่ค่อยพูดแต่ว่าพี่จะพูดนะเพื่อทุกคน ว่าพี่หลับแล้วว่า ทุกคนพี่จะไปถึงแห่งความสว่างแล้วตื่นเต้นมากเลย
มีคน ที่มีอยากเลี้ยงแฮมสเตอร์มันน่ารักเลย มันกินเหมือนที่ด้วย
ทุกคนคือแบบมันจะวนแล้วอะ
หมามันเสียงดังไง มันเสียงดังราคาแพงไง
ทุกคนคือพี่เดินไปไม่ได้เลยนะเดี๋ยวพี่ตกราง หันเข้าไปเวียนหัวแล้ว
ในตอนซื้อตัวเล็กจากงานวัดจับอย่างเงี้ยเลย แต่ทำไมกลับอยู่บ้านมันไง
ทุกคน โอเค โอ้ ทุกคนดูดิ
เก่งจับถูกวิธีแล้ว ไม่รู้ทำไม
โอ้ ว้าว ไปซื้อแหง ไม่แต่ว่าเราไม่เห็นข้างล่างเนาะตรงนั้นนะ เบาความเร็วหน่อยพี่เบาความเร็วหน่อย ไปดูพี่กันเนาะพี่รีบหลับยัง
ยัง
พี่แม่เก๋อย่าเพิ่งหลับสนิทนะ
ค่ะ
โอเคทุกคนมากลับมาแล้ว ทุกคนพี่หนาว ขนลุกเลย ทุกคนดูดิ คนเนี่ยว้าว
90 กิโลเมตร
ทุกคนพี่จะไปถึงไหนแล้วเนี่ยกดใจให้พี่ด้วย กดไลค์ให้พี่ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าถึง20,000เดี๋ยวพี่จะ
อยู่ไหนเนี่ย
ไลฟ์สดให้ดู โอ้ พี่จะมาไกลขนาดไหนเนี่ย
มีชัดลงแอร์ไหม
ใครบอกความเร็วของ เกือบตกรถไฟอะทุกคน
นี่แล้วพี่วิวแล้วว่า
ได้ทุกคน เมื่อกี้พี่แค่เงียบเฉยๆ เมื่อกี้พี่แค่เงียบเฉยๆนะ ทุกคนพี่จะไปถึงสวรรค์ไหม ไปดูกัน ทุกคนพี่จะไปส่งของได้ปะเนี่ย นี่คือส่งของเหรอ หรือว่าอะไร หรือว่าพี่จะชนะ กดใจให้พี่ด้วย
นั่งไงครับ
ทุกคนพี่มาไกลมากแล้วอ่ะ ทุกคนดูดิ นี่เมื่อไหร่จะถึงจุดพักเนี่ย ทุกคน คือนี่คือเส้นทางที่พี่ผ่านมานะคะ นี่นะคะทุกคน พี่ห้ามหยุดอะไรเลยค่ะเลยพี่ห้ามกดมั่วนะ
น่าจะฉีด
ทุกคนดูดิ เนี่ย ทุกคนทางไลน์มันน่าจะเยอะยาวอยู่นะ คือแบบ โห ยาวมากเมื่อไหร่จะไปถึงเส้นชัยอ่ะ เนี่ยอีกยาวนะเนาะ เวียนหัวแล้วแหวะแหวะ แหวะแหวะ แหวะ เห็นหน้ายังไง ทุกคนคือพี่เวียนหัว โอ้ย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 ไอ้ดัดอีกแล้วออกดีกว่าไหม รอให้ทุกคนมาถึงตรงนี้ งั้นกลับหน่อยพี่ ทุกคน จบกันแค่นี้ก่อนนะทุกคน โอ้ย เรามาต่อกัน EP 2กันหรือกันนี่ EP เดี๋ยวไปต่อกัน EP 5แล้วกัน ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย จบคลิป